มันสมองของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ บทที่ 13 การแนะนำตัวเองในวงเล็บ Auto Suggestion สะกด AUTO SUGGESTION. ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วข้างต้นในตอนความจำว่าการเรียนหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนรูปภาพที่มีค่ารูปหนึ่งซึ่งใช้บทเรียนตั้งแต่1ถึง6เป็นการทำพื้นฐานให้เรียบร้อยและใช้บทเรียนตั้งแต่7ถึง12เป็นลวดลายบนภาพและใช้บทเรียนที่13กับ14ต่อไปนี้เป็นกรอบใส่ภาพ บัดนี้พื้นของท่านเรียบร้อยแล้ว ลวดลายอันงดงามท่านได้เขียนลงแล้วเหลืออยู่อย่างเดียวแต่จะใส่กรอบ ส่วนกรอบที่ท่านจะใส่นั้นก็ไม่ใช่อย่างอื่นเลยคือตนของตนเอง แต่ในโลกนี้มีกี่คนที่รู้จักตนของตน ดูเหมือนจะมีน้อยโดยมากเรามองผ่าน ตนของเราไปเสียไปเพ่งเล็งอยู่ที่ตนของคนอื่น เราดูหมิ่นตนของเราเองและหลงไหลใฝ่ฝันหวังเอาตนของผู้อื่นมาเป็นที่พึ่งและเมื่อผู้อื่นเขาอิจฉาระอาใจไม่ยอมให้เราพึ่งเราก็บังเกิดความโกรธแค้นและโทมนัสเสียใจว่า เราหมดที่พึ่งเสียแล้วแต่อนิจจาเราหารู้สึกไม่ว่า เรายังมีที่พึ่งอันประเสริฐอยู่อีกอันหนึ่งคือตนของเราเอง พระพุทธเจ้าของเราไม่เข้าพระทัยผิด พุทธภาษิตของพระองค์ที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถนั้นเป็นความจริงมาแล้วในอดีตกำลังเป็นอยู่ในปัจจุบัน และยังจะเป็นต่อไปอีกในอนาคต แต่ดูเหมือนเรายังไม่เข้าใจภาษิตอันนี้ดี ข้าพเจ้าจำได้ว่า เมื่อเร็วๆนี้มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งในกรุงเทพได้คิดวิธีที่เปิดโอกาสให้คนส่งคำร้องบอกทุกข์ร้อนส่วนตัวมายังคณะหนังสือพิมพ์และหนังสือพิมพ์ออกความเห็นแนะนำชี้ช่องว่าจะปลดเปลื้องความทุกข์ร้อนได้ด้วยวิธีใด คำร้องทุกข์และคำแนะนำเหล่านี้ได้พิมพ์เป็นวันๆตลอดมาในบรรดาคำร้องทุกข์ต่างๆ ข้าพเจ้าได้พบเรื่องหนึ่งที่จะสะกิดใจข้าพเจ้าคือสุภาพบุรุษผู้หนึ่งร้องทุกข์ว่า ตนเห็นจะเอาดีไม่ได้แล้วในชาตินี้เพราะไม่มีที่พึ่งไม่มีใครสนับสนุนต้องพึ่งตัวเองตกอยู่ในฐานอัตตาหิอัตโนนาโถคำร้องทุกข์อันนี้แสดงให้เห็นว่า ผู้ร้องทุกข์ไม่รู้จักตนของตนเองว่ามีค่ามากเท่าไหร่ ตีราคาตนเองอย่างต่ำที่สุดเห็นตนของคนอื่นประเสริฐกว่าตนของตัว ลืมสิ่งสำคัญที่ตัวมีอยู่อย่างดีที่สุดและที่จะใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดคำร้องอันนี้ หนังสือพิมพ์จะออกความเห็นแนะนำอย่างไรข้าพเจ้าไม่ได้อ่าน แต่ถ้าหากข้าพเจ้าอยู่ในคณะหนังสือพิมพ์นั้นแล้วข้าพเจ้าจะออกความเห็นแนะนำว่า ขอให้ท่านที่ร้องทุกข์มานั้นรู้สึกภูมิใจเสียเถิดเพราะเขาหาที่พึ่งซึ่งเหมาะที่สุดแล้วและถ้าเขามีความจำเป็นต้องพึ่งตัวเองจริงดังที่เขาเขียนมาร้องทุกข์มาแล้ว ก็เป็นการแน่นอนว่าเขาจะได้บรรลุผลที่ดีที่สุดวันหนึ่ง คนที่ไม่รู้จักตนของตนนี้ย่อมกลายเป็นเครื่องเล่นของเหตุการณ์และของคนอื่นๆ ใครจะทำอย่างไรเล่นก็ได้ตามชอบใจ คนโดยมากต้องประสงค์ความเป็นอยู่อย่างสบายหาความสุขในใจทางเกียจคร้าน ไม่ต้องการทำอะไรด้วยตนเองลงท้ายก็กลายเป็นเหยื่อของคนอื่นๆเหมือนนกซึ่งแต่ก่อนเคยบินแข็ง เคยมีกำลังต่อสู้นกชนิดที่เป็นศัตรูของตัว ครั้นคราวนี้ ยกฝูงพากันบินไปพบเกาะเกาะหนึ่งซึ่งอุดมด้วยอาหาร พากันกินอิ่มหนำสำราญร่างกายอ้วนโตอยู่สบายกันในเกาะนั้นไม่ต้องการบินไปทางไหนพวกนักเลงนกรู้ทีก็ไปจับเอาง่ายๆนกเหล่านั้นบินหนีไม่รอด อันที่จริงชีวิตลำบากนั่นเองเป็นเหตุทำคนให้เป็นคน เพราะความลำบากชั่วขณะหนึ่งย่อมจะเป็นผลดีไปชั่วกาลนาน ถ้าเราจะต้องการรู้จักว่า คนเราจะรอดพ้นความลำบากได้อย่างไร เราก็ต้องยอมเข้าประจันหน้ากับความลำบากอย่างเดียวกับว่า ถ้าเราอยากจะว่ายน้ำเป็น ก็จำต้องกระโดดลงไปในน้ำจะหัดว่ายบนบกนั้นไม่ได้เลยเป็นอันขาดคนที่อยากเป็นคนก็ต้องรู้จักพึ่งตนเองรู้จักทำตนเองให้เป็นประโยชน์จึงจะเรียกว่ามนุษย์เต็มที่ผู้ใดอาศัยกินใต้ท้องคนอื่น หรือบนหลังคนอื่นโดยไม่ได้ทำประโยชน์ตอบแทนให้สมค่าแล้ว ก็จะเป็นมนุษย์แต่เพียงครึ่งเดียว ธรรมชาติได้สร้างตนมาให้แก่เรา เราจำเป็นต้องใช้จะเก็บตนของเราไว้เสียแล้วใช้แต่ตนของคนอื่นนั้นเป็นการเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและเป็นผลร้ายแก่ตัวเราในภายหลังด้วยการที่ไม่รู้จักค่าตนของตนเองนี่แหละที่เป็นเหตุให้คนเราตรอมใจตายหรือฆ่าตัวตายในบางครั้งคนบางคนไม่รู้จักตนของตนเองจนกระทั่งอายุล่วงเข้า 25 ถึง 30 บางคนแก่กว่านั้นและบางคนตายเปล่าไม่รู้จักเสียเลยเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอให้ท่านผู้อ่านตริตรองให้ลึกซึ้ง มองหาตนของเราเองให้ได้และให้รู้สึกว่าตนของเราประเสริฐเท่าของคนอื่นๆ ท่านจะใช้ประโยชน์ได้เท่ากับที่คนอื่นเขาใช้ของเขามาแล้ว ถ้าธรรมชาติสร้างเราขึ้นมาในโลก ธรรมชาติก็ย่อมจะยุติธรรมพอที่จะไม่มุ่งหมายให้เราเลวทรามกว่าคนอื่น แต่ขออย่างเดียวว่าเราต้องสามารถค้นคว้าเครื่องมืออันประเสริฐซึ่งธรรมชาติได้ให้ไว้แก่เราคือตน เมื่อใดเราค้นหาได้เมื่อนั้น เราก็เป็นมนุษย์ที่มีค่าเท่ามนุษย์อื่นๆแต่ตราบใดที่เรายังหาไม่ได้เราก็เป็นมนุษย์แต่ครึ่งเดียวเมื่อเราเข้าใจคำว่าตนดีแล้วเราจึงพิจารณาถึงการแนะนำตนเองต่อไป การแนะนำตนเองนั้นมีความหมายดังต่อไปนี้ ในชั้นต้นเราพิจารณาถึงเรื่องแนะนำเสียก่อนการแนะนำให้แต่สภาพที่ทำให้คนเชื่อและเป็นเหตุให้เกิดผลตามที่ต้องการชีวิตของคนเราย่อมห้อมล้อมไปด้วยการแนะนำ ซึ่งเราจะพบปะทุกย่างเท้า เราก้าวออกไปนอกประตูบ้าน มีรถยนต์แล่นผ่านมา มีป้ายบอกว่าเป็นรถเมล์ ก็เป็นการแนะนำให้เราขึ้นรถ เรานั่งรถผ่านร้านขายของที่เจ้าของร้านจัดแต่งของไว้อวดเราที่หน้าร้านก็เป็นการแนะนำให้เราซื้อ เราไปถึงที่ทำการ พบหนังสือกองโตๆวางคอยเราอยู่ก็เป็นการแนะนำให้เราทำหนังสือบางฉบับหมายเหตุด้วยตัวหนังสือสีแดงว่าด่วน ก็เป็นการแนะนำให้เรารีบเร่ง เราเสร็จงานกลับมาถึงบ้าน มีคนยกอาหารมาวางตรงหน้าเราโดยไม่พูดอะไรจนคำเดียวก็เป็นการแนะนำให้เรารับประทาน คนส่งหนังสือพิมพ์มาส่งก็เป็นการแนะนำให้เราอ่าน และในหนังสือพิมพ์ที่เราหยิบขึ้นมาอ่านนั้น มีถึง9 ใน 10 ส่วนที่เป็นความแนะนำให้เราซื้อของตามท้องตลาดดังนี้ จะเห็นได้ว่า ชีวิตของเรามีสิ่งที่แนะนำเราอยู่ทุกขณะจิต เราไม่มีว่างเว้นออกห่างจากการแนะนำไปได้เลย ก็เหตุไรเล่าการแนะนำจึงมีอยู่ทั่วไปในชีวิตของมนุษย์ตอบได้ทันทีว่า เพราะการแนะนำเป็นเหตุให้เกิดผลสำเร็จตามที่มนุษย์ต้องการ แต่การแนะนำจะเป็นเหตุให้เกิดผลสำเร็จตามที่มนุษย์ต้องการได้อย่างไร การที่จะตอบปัญหาข้อนี้เราจำต้องหันเข้าหาหลักอัธยาตมวิทยาข้อหนึ่งที่ว่าการคิดกับการพูดผสมกันเข้าถ้ามีกำลังแรงขึ้นแล้วย่อมกลายเป็นการกระทำ หมายความว่า ถ้าเราคิดหรือพูดถึงสิ่งใดมากเกินไป สิ่งนั้นมักจะมาถึงเข้าจริงๆหลักอันนี้เป็นหลักทั่วไปในอัธยาตมวิทยาและมีความจริงเป็นเครื่องพิสูจน์อยู่เสมอ ดังจะยกตัวอย่างให้แลเห็นสัก 2-3 ข้อ 1. เราคงเคยเห็นอยู่บ่อยๆว่า นักเรียนที่เรียนเก่งที่สุดขยันที่สุดทำงานคืนยันรุ่งมีความรู้ดีกว่าคนอื่นทั้งหมดกลับสอบไล่ตกเหตุไรจึงเป็นเช่นนั้นครูเองก็แปลไม่ออกแต่ถ้าเราสามารถจะเอาหัวใจของนักเรียนผู้นั้นมาแยกธาตุดูแล้วจะเห็นได้ว่าในหัวใจของนักเรียนผู้นั้นมีความกลัวตก อยู่ตั้ง 90% และคงจะเคยพูดกับตนเองหรือเพื่อนฝูงมาบ้าง ว่าไม่ไว้ใจตัวกลัวจะตกจริงๆหรือเห็นจะตกเป็นแน่ดังนี้เป็นต้น ความกลัวตกมีมากขึ้น นักเรียนผู้นั้นก็พยายามมากขึ้นเล่าเรียนอย่างแทบจะเอาชีวิตเข้าแลกมีความรู้ดีจริง มีความอุตสาหะอันควรจะได้รับความสรรเสริญแต่อนิจจาความคิดกลัวตกกับคำพูดที่ว่ากลัวตกนั้นมาผสมกันเข้าแรงเกินไปกลับเป็นการกระทำในวงเล็บ action ขึ้นเป็นเครื่องตัดรอนผลอันจะพึงได้จากความเพียรของตนนั้นเสียสิ้นและเลยสอบตกจริงๆ ความคิดและคำพูดที่ว่าจะสอบไล่ตกนั้นเป็นเหตุให้เกิดผลตรงกับที่คิดและที่พูด 2. บางคนที่ไม่มีโรคร้ายอะไรเลยชอบบ่นให้คนทั้งหลายฟังว่าตัวไม่สบายเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้โดยประสงค์จะบิดพริ้วไม่ทำการอย่างใดอย่างหนึ่งคนชนิดนี้มักจะป่วยลงวันหนึ่งจริงๆแต่ตรงกันข้ามคนที่ตั้งต้นป่วยแต่ทำใจดีอยู่เสมอโรคอาจหายไปได้ 3. บริษัทค้าขายใหญ่ๆในยุโรปในการที่จะเลือกคนเข้ามาทำการขายของในบริษัทนั้น เขาถือหลักสำคัญอยู่อันหนึ่ง คือเลือกคนที่เชื่อตัวเองและพูดอยู่เสมอว่าจะขายของได้ และถ้ายิ่งจะหาคนส่งไปทำการค้าขายที่สำคัญสำคัญในถิ่นอื่นไกล จากที่ตั้งทำบริษัทนั้นด้วยแล้ว ถ้าหากมีคนสองคน คนหนึ่งมีความรู้มากอธิบายเหตุผลได้ดีในที่สุดกล่าวว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะขายได้หรือไม่ แต่จะพยายามจนเต็มความสามารถ ส่วนอีกคนหนึ่งมีความรู้มากอธิบายอะไรไม่ได้ดีเท่าคนก่อนแต่ลงท้ายรับว่าขายได้เช่นนี้จะขายได้หรือไม่ได้ก็ตามเขาต้องเลือกใช้คนหลังเพราะมีความคิดที่แนะนำไปสู่ความสำเร็จส่วนคนก่อนไม่มีความคิดแนะนำเช่นนั้น 4. เราเคยตื่นนอน6หรือ7นาฬิกาทุกวันแต่วันหนึ่งเราจะต้องไปขึ้นรถไฟเวลา6นาฬิกา จำต้องตื่นตั้งแต่5นาฬิกา เรารับปากกับคนอื่นว่าเราจะปลุกเขาด้วย เวลาจะหลับ เราตั้งใจมั่นว่าจะตื่น5 นาฬิกาเช่นนี้เราจะตื่นได้จริงๆโดยไม่ต้องให้ใครปลุกและจะตื่นในเวลา5 นาฬิกาตรง หรือบางทีก่อนนั้น รวมใจความว่า เรานึกถึงอะไรมากเราพูดถึงอะไรมากสิ่งนั้นจะมาถึงเข้าจริงๆไม่ช้าก็เร็ว และข้อนี้เองที่เรียกว่าการแนะนำตนเองซึ่งเป็นความจริงอันนักปราชญ์ทั้งหลายได้รับรองแล้วและไม่ใช่เป็นของลี้ลับศักดิ์สิทธิ์อันใดเป็นแต่กฎธรรมดาของโลกซึ่งจะต้องเป็นไปเช่นนั้นเพราะเหตุนี้เองปราชญ์ทางอัธยาตมวิทยาจึงวางหลักไว้ว่าให้เรานึกถึงแต่สิ่งที่ดีเช่นว่าวันนี้มันสมองของเราดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ความจำเราดียิ่งขึ้น ความคิดของเราปลอดโปร่งมากขึ้นเรามีไหวพริบดีขึ้น การคิดเช่นนี้อย่าสักแต่ว่าคิดเป็นพิธีต้องคิดด้วยความจริงใจจนกระทั่งความคิดอันนั้นกลายเป็นความเชื่อของเราเองนี่แหละที่เรียกว่าแนะนำตนเองในบางครั้งเรามีมารมาผจญกล่าวคืออาจมีคนอื่นมาว่าเราโง่เราทึบมันสมองของเราทรามดังนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นเสียงของมารที่จะมาแนะนำเราไปในทางที่เสื่อมเสีย เราไม่ควรเก็บเอามาเป็นอารมณ์และอย่าหลงเชื่อว่าเราโง่หรือเลวอย่างเขาว่าจงตั้งใจให้มั่นว่าเราก็มีตนอย่างที่คนอื่นมีและเราสามารถจะทำได้อย่างคนอื่นทำการแนะนำตนเองตามในที่กล่าวนี้ในบางครั้งเราทำไม่สำเร็จการที่ทำไม่สำเร็จนั้นเป็นเพราะเหตุ4ประการคือ 1. เราไม่แนะนำด้วยความตั้งใจจริงสักแต่ว่าพูดสักแต่ว่าคิดพอเป็นพิธี 2. โดยความเกียจคร้านทำไม่จริง 3. โดยความรีบร้อนเกินไปและ 4. โดยไม่เชื่อว่าจะสำเร็จ ทั้ง4ประการนี้เป็นข้าศึกของการแนะนำตนเอง และการที่จะแนะนำตนเองให้สำเร็จได้ผลที่ต้องการนั้น มีอยู่ดังต่อไปนี้ 1. การแนะนำตนเองนั้นจะต้องทำโดยแน่นแฟ้นไม่ยับยั้งสงสัย ไม่เป็นแต่เพียงความปรารถนา และไม่ใช้สำหรับการภายหน้าจะต้องทำให้เป็นการปัจจุบัน เช่นว่าเรามีความจำดีหรือเราสามารถทำการอันนี้ได้ไม่ใช่ว่าเราปรารถนาจะมีความจำดีหรือสามารถจะทำการอันนี้ได้ในอีก2 เดือนข้างหน้า 2. จะต้องทำด้วยความจริงใจไม่ระแวงสงสัยว่าจะได้ผลหรือไม่ ความเชื่อเป็นเครื่องช่วยเหลือส่วนสำคัญที่สุด 3. เวลาจะแนะนำตนเองจะต้องทำใจเป็นสมาธิในข้อแนะนำนั้น ไม่ใช่ทำไปอย่างเครื่องจักร 4. จะต้องทำโดยสม่ำเสมอไม่ทำทำหยุดหยุด 5. ถ้ามีโอกาสจะพูดออกมาได้ จงพูดออกมาดังๆ ข้อนี้ไม่จำเป็นนัก แต่บางครั้งมีผลดีมาก 6. ถ้าตื่นนอนในเวลากลางคืนควรทำอีกด้วยจะช่วยให้มีกำลังแรงยิ่งขึ้น 7. อย่าเปลี่ยนข้อแนะนำให้บ่อยนัก ควรทำข้อเดียวไปหลายๆวันจนกว่าจะเห็นผลอะไรขึ้นบ้างนี่แหละเป็นเรื่องที่เรียกชื่อไว้ข้างต้นว่าการแนะนำตนเองชื่อของบทนี้จะเพราะหูของท่านหรือไม่ก็ตาม แต่ลักษณะของบทเรียนบทนี้มีค่ามากและเป็นประโยชน์แก่เราอย่างยิ่ง จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีตนของเราเป็นที่พึ่งแก่เราเป็นผู้ให้ความแนะนำแก่เราเป็นเครื่องช่วยตัวเราเองในกิจการทั้งปวง เมื่อท่านผู้อ่านได้ทราบลักษณะของการแนะนำตนเองดีแล้วดังนี้ ก็ควรลองใช้ดูตั้งแต่วันนี้ไปจะเลือกแนะนำในเรื่องไหนก็สุดแต่ใจสมัคร จะเป็นความรู้สัมปชัญญะความจำความไหวพริบความฉลาดหรืออะไรก็ได้ หรือแม้จะเลือกเอานอกเขตหนังสือเล่มนี้เช่นว่า ร่างกายของเราสบายขึ้นทุกวัน หรือเรามีอำนาจเหนือการทั้งหลายหรือศัตรูทำร้ายเราไม่ได้หรือกิจการที่เราลงมือทำอยู่นี้สำเร็จเป็นผลดีหรืออะไรอะไรก็สุดแต่จะเลือก นอกจากเรื่องแนะนำตนเองตามที่กล่าวมานี้แล้วข้าพเจ้าใคร่จะขอให้ท่านใช้เวลาในสัปดาห์นี้ ทำการอย่างหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์ที่สุดคือข้าพเจ้าได้กล่าวมาในข้อความเบื้องต้นแล้วว่า วิชาเพาะปลูกมันสมองไม่ใช่วิชาที่ต้องการประกาศนียบัตรสำหรับเอาไปโอ้อวดให้ใครทราบว่าเราได้เรียนมา ทางที่จะได้รับผลอันแท้จริงจากการเรียนวิชาชนิดนี้มีอยู่ทางเดียวคือต้องนำเอาหลักทั้งหลายที่วางไว้ข้างต้น และที่ท่านเห็นชอบด้วยแล้วนั้นไปใช้ในกิจการทุกอย่าง จริงอยู่คนเรามีอาชีพต่างๆกันแต่ถึงแม้จะต่างกันเพียงไรหนทางอันใหญ่ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จก็เป็นทางเดียวกัน และเมื่อท่านได้ทดลองดูแล้วจะรู้สึกว่าหลักข้อสำคัญทั้งหลายที่วางไว้ในบทนี้ตั้งแต่1ถึง12นั้นเราสามารถจะนำเอาไปดัดแปลงใช้ให้เหมาะแก่อาชีพของเราโดยไม่นิยมว่าเป็นทางใด เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ขอให้ท่านใช้ตารางสำหรับบทเรียนที่13ให้คะแนนแก่ตัวท่านเองตามแต่ที่ท่านจะนำเอาหลักสำคัญในบทเรียนทั้งหลายนั้นไปใช้มากน้อยเพียงไรและเป็นประโยชน์อย่างไรบ้าง วิธีนี้จะช่วยให้ท่านจดจำข้อความในหนังสือนี้ได้ดีขึ้น และรู้จักฉวยเอาประโยชน์จากการที่ได้อุตสาหะเรียนมา ถ้าหากไม่ทำดังนี้แล้วหนังสือเล่มนี้ก็จะไม่ทำประโยชน์ให้ท่านได้เท่าที่ท่านคิดไว้เมื่อแรกจับหนังสือนี้ขึ้นมาอ่าน และเท่าที่ข้าพเจ้าตั้งใจไว้ในเวลาแต่งหนังสือเล่มนี้